เลยครับและเอสไโดนอีกหนึ่งคนเกือบตายครับและไม่มีชุบแล้วด้วยครับและเคนเคนกระโดดเข้าไปครับจะขวาครับตรงนี้แต่ว่าสกายมาแต่เคนเคนครับเจอน้องแบงค์ครับเก็บ kill มาน้องแบงค์เลือดยังเต็มอยู่ครับยืนขวางให้กับเพื่อนร่วมทีม
ก็สุดท้ายก็ยัง trade กันไปนะครับ แล้วกลายเป็นเคนเคนที่ตายด้วยครับ
เอ็นแบงค์เอ็นแบงค์กระโดดไปคัดกลางครับและพีโซคิวมีสแตลลี่ไนท์ยกมาสองกดล้างมาออกแต่ว่า damage ยังอยู่ครับแต่ตัวของน้องแบงค์กระโดดมาพร้อมกับตัว pichu และเก็บตัวคาบุตรีไม่ได้ดักฟานุก็ตายไปด้วยเฮ้ยเหลือแค่สกายอีกับตัวพีโซคิวครับสกายอีโดนตามจากเอ็นแบงค์เอ็นแบงค์เก็บทุกคนครับต้องม้วนหน้ามาแล้วเก็บครับหนึ่งคนและมีชาร์จเซนไนท์อ้าวแล้วไม่โดนใครโดนแต่คีฟตรงนี้ครับมีการเปิด warp มาครับเล็งน้องแบงค์ครับน้องแบงค์โดนลากมาแล้ว skill มายัดใส่น้องแบงค์เลือดกำลังจะหมดครับและข้างหน้าเปิด warp มาเสร็จน้องแบงค์เหยียบ warp แล้วน้องแบงค์ warp กลับบ้านกลับมาจะเลือดเต็มแล้วสกายอีเลือดจะหมดโอ้แล้วน้องแบงค์มาพร้อมกับสกายอี negan เก็บมาแล้วเรียบร้อยครับแล้วตัวพีโซคิวก็ตายไปด้วยครับวางโกชิปมาสวยมากครับน้องแบงค์และได้ป้อมกลางมาต่อครับ eArena และบุกต่อเนื่องเลย
อยู่กลางบ่อวะพอท่อแล้วค่อยกลับมาที่ด้วยใส่เก็ตกาวครับ
อ่ามา มาเล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อยครับแล้วเพื่อนมารับน้องแบงค์ครับน้องแบงค์หันควับมาแล้วคว้าสกายอีดึงมาใส่หนึ่งครั้งครับขอกระทะหน่อยอยากจะทอดสมอครับและยกมาตรงนี้ครับโดนตัวของครับ pichu ก็จริงแต่ว่าไม่มีไฟต่อ
อุ้ยเราสกายอีเฮ้ย
โผล่มาปั๊บสกายอีโดน damage มาและขวางด้วยโกชชิปคามูสลีครับบอกว่าฉันมา
สิบ
save ได้แล้วอะไรครับปูตาต่อมแต้มติตีนำทัพมาให้กับ eArena ครับเดินขึ้นบ้านมาอาดอาดครับและตัวของสกายสะบัดหมัดใส่ตัวของนะมัน negan ไปก่อนแล้วแล้ว negan ครับลง damage ใส่ตัวของครับเบียดเคนเคนเคนตายไปเรียบร้อยครับแต่มีก่อเกิดแต่ข้างหน้าป้อมกำลังจะโดนครับเข้าบ้านครับจากฝั่งของครับ
ครับ
eArena และ skill มายัดใส่ครับตัวตัวน้องแบงค์ก็ยังอยู่ด้วยโอ้โหนะแล้วยังเคลียร์ creep ได้อยู่เฮ้ยไม่น่าเชื่อยังกันไหวแต่ว่าตัวเว็บเป็นการมาแล้วแล้วเว็บเป็นการข้างล่างแต่ว่าตัวพีตรงคิวพยายามจะไปยืนค้ำแต่เขาไม่ไหวอยู่ดีแล้วเวนการ์ดกำลังจะตีบ้านครับดักฟาลุกจริงครับยิงเวนการ์ดและตัวเขามุตรีจะ save ดักฟาลุกแต่ดักฟาลุกกระโดดออกครับและตัวเองตายครับมีเกาะเกิดและตัวระเบิดระเบิดหายและตรงนี้ครับจบบ้านด้วยสกอร์ สามศูนย์ โดย eArena จนได้ครับ